อยู่ในสังคมคนเครือข่าย ต้องรับฟังเสียงที่ไม่ตรงกับหัวใจของเรา ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่แค่เรื่องของการขายสินค้าหรือขยายสายงานเพียงอย่างเดียว แต่เป็นศาสตร์ของคนที่ต้องเข้าใจความคิดอารมณ์ของผู้อื่นด้วย การจะเติบโตได้ในระยะยาว เราต้องรับฟังให้เป็น โดยเฉพาะเสียงที่อาจไม่ตรงหัวใจของเรา 1. เสียงค้าน ด่านแรกของการเติบโต ขายตรงไม่ work หรอก เครือข่ายคือแชร์ลูกโซ่ ทำไปก็ไม่รวย เสียงเหล่านี้นักธุรกิจเครือข่ายทุกคนต้องเคยได้ยิน และหลายคนอาจตอบโต้ด้วยอารมณ์หรือพยายามเถียงให้ชนะ แต่แท้จริงแล้วคำค้านเหล่านี้คือด่านแรกของการเติบโต ถ้าเราเปิดใจรับฟัง เราจะพบว่าบางเสียงเกิดจากความไม่เข้าใจ บางเสียงเกิดจากประสบการณ์ที่ผิดพลาด และบางเสียงอาจเป็นเพียงอคติส่วนตัว แทนที่จะปฏิเสธหรือหลบหนี ลองตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น แล้วเราจะพบวิธีอธิบายที่ชัดเจนขึ้น หรือแม้แต่ปรับปรุงวิธีทำงานของเราให้ดีขึ้น 2. เสียงตัดสินคำวิจารณ์ที่แฝงโอกาส ทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จ ทำเครือข่ายมา 3 ปีแล้วยังไม่รวยอีกหรอ คำพูดเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกเจ็บหรือกดดัน แต่ในความเป็นจริงมันคือสัญญาณบอกให้เราทบทวนตัวเอง ลองเปลี่ยนจากการโต้ตอบเป็นการเรียนรู้ ถ้ามีคนถามว่าทำไมเรายังไม่รวย นั่นแปลว่าเขาคาดหวังผลลัพธ์ที่ชัดเจน เราต้องมีคำตอบที่หนักแน่น เช่น ธุรกิจนี้คือการสร้างรากฐาน ไม่ใช่แค่ทำเงินเร็ว แต่ทำเงินให้ยั่งยืน ถ้าถูกเปรียบเทียบกับคนที่สำเร็จ เราอาจย้อนกลับไปดูว่าเรายังขาดอะไร ทักษะทีมหรือความสม่ำเสมอ คำตัดสินที่ดูเหมือนลบ อาจเป็นคำถามที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น 3. เสียงจากทีมงาน ฟังให้เข้าใจไม่ใช่แค่ได้ยิน นักธุรกิจเครือข่ายที่เติบโตขึ้นมาได้ มักเป็นผู้นำที่ฟังมากกว่าผู้นำที่สั่งการ เสียงของมือใหม่ คนใหม่อาจมีคำถามมากมาย ฟังให้ดีว่าเขากังวลเรื่องอะไร และช่วยให้เขามองเห็นหนทาง เสียงของทีมที่กำลังล้ม บางคนอาจรู้สึกหมดไฟ ถ้าเราฟังแค่ผิวเผิน เราอาจคิดว่าเขาไม่ขยันพอ แต่ถ้าฟังลึกลงไป เราอาจพบว่าเขาเจออุปสรรคที่ต้องการแค่คำแนะนำหรือกำลังใจ เสียงของคนที่กำลังไปได้ดี คนที่กำลังสำเร็จมักมีแนวคิดใหม่ๆ ฟังพวกเขาให้ดี เพราะบางครั้งคนเหล่านี้อาจมีมุมมองที่ช่วยให้เราพัฒนาธุรกิจไปอีกขั้น 4. เสียงของตัวเราเอง อย่าปล่อยให้มันกลบเสียงอื่นๆ เสียงที่อยู่ในใจเราสำคัญไม่น้อย บางครั้งเราบอกตัวเองว่า เราไม่เก่งพอ เราอาจไม่เหมาะกับธุรกิจนี้ เราจะล้มเหลวเหมือนคนอื่นไหม เสียงเหล่านี้อาจทำให้เราหยุดเดิน แต่ถ้าเรารู้เท่าทันมัน เราจะควบคุมมันได้ค่ะ เปลี่ยนเสียงสงสัยเป็นเสียงศรัทธา แล้วเราจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง ฟังให้เป็นคือกุญแจแห่งความสำเร็จ อยู่ในสังคมคนหมู่มาก เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องฟังเสียงที่ไม่ตรงกับหัวใจของเรา แต่แทนที่จะปล่อยให้มันบั่นทอน เราสามารถใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการเติบโตได้ ในธุรกิจเครือข่าย คนที่ฟังมากกว่า พูดน้อยกว่า มักเป็นคนที่สร้างทีมที่มั่นคง เพราะพวกเขาเข้าใจผู้อื่นได้ ลึกซึ้ง และใช้ทุกเสียงที่ได้รับให้เป็นประโยชน์สูงสุด สุดท้ายแล้ว คุณเลือกได้ว่าจะฟังเสียงเหล่านั้นแล้วจมอยู่กับมัน หรือจะฟังแล้วเติบโตขึ้นจากมันล่ะคะ
A4S คือหัวใจ ของทุกคน